ตัวนี้เป็นแผ่นแป้ง tortilla นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะมาแชร์สูตรทำแป้ง tortilla นะคะ แป้ง tortilla นี้ก็คือแป้งที่เอาไว้ใช้สำหรับห่อเคบับของเรานั่นเอง เริ่มแรกจะใช้แป้งอเนกประสงค์ สี่ร้อย กรัมนะคะ จากนั้นก็ผงฟู สอง ช้อนชานะคะ ใส่ผงฟู สอง ช้อนชา เกลือ หนึ่ง ช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะ mix เขานิดนึง จากนั้นก็ใช้น้ำมันพืชนะคะ หกสิบ มิลลิลิตร แล้วเราก็ใช้มือเราขยำนะคะ จากนั้นก็ใส่ตัวนี้จะเป็นน้ำร้อนแต่ไม่ได้ร้อนมากนะคะ ร้อนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศา ใส่น้ำร้อนค่อยๆใส่ เอ่อ ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ เมื่อเขาเริ่มหนืดขึ้นแล้วนะคะ ตูนก็จะเอามาปั้น เอามานวดต่อบนโต๊ะนะคะ เขามีความค่อนข้างหนืดเลยละแป้งเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ ตอนแรกๆก็จะติดกับโต๊ะอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวผ่านไปสักพักเดี๋ยวมันก็ไม่ติด แป้งของตูนก็เริ่มหนืดมากขึ้นแล้วนะคะ เริ่มจะได้ที่แล้ว เมื่อกี้ตูนใส่แป้งไปเพิ่ม เมื่อกี้ตูนใส่แป้งไปเพิ่มอีกประมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ เพื่อไม่ให้ติดโต๊ะเนาะ แล้วก็ให้เขานวดง่ายมากขึ้น ก็จะเท่ากับว่าเราใช้แป้งอเนกประสงค์ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที เนี่ย เขาไม่ติดมือละ เนื้อเนียนเข้ากันดีที เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งก่อนที่จะไปพักนะคะ ใช้ ใช้แป้งทา เพื่อให้ง่ายต่อการตัด พยายามปั้นให้กลมมากที่สุดนะคะ เวลา แต่ว่าไม่ ไม่ต้องซีเรียส แบ่งไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร แล้วก็ใช้แป้งทาตรงมีดนะคะ เวลาตัดเขาจะได้ไม่ติด ตัดแบ่งทั้งหมด แปด ก้อนนะคะ เวลาตัดเสร็จแล้วต้องแบ่งเขาเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาเริ่มจากแป้งเขาก้อนเดียวกัน เขาเริ่มจะรวมตัวกันอีกแล้วเป็นก้อนกลมๆ ปิด ปิดตูด หลังจากที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่กระมังเพื่อพักแป้งนะคะ เดี๋ยวตุนจะใช้ฝาปิดนะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากที่เราพักเขาไว้ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแป้งกัน เดี๋ยวเราจะมาคลึงแป้งกันนะคะ แป้งที่เราพักไว้ วิธีของตูนจะง่ายมากทุกคน ใครๆก็ตามทำตามได้ แล้วตูนก็จะใช้พลาสติก จะใช้ซิปล็อกนะคะ แล้วก็ถาดอะไรก็ได้ จับกดเลยค่ะ กดเลยนะคะ แต่เขาจะเป็นแผ่นกลมๆออกมาเอง เนี่ย แล้วทีนี้เราก็จะใช้ที่คลึงคลึง คลึงตาม คลึงตามรูปร่างของเขา คลึงได้ประมาณนี้เราก็ใช้วิธีดึงเอาก็ได้นะคะ ดึง เพราะแป้งเขาจะค่อนข้างนุ่มยืดหยุ่นนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงเลยนะคะ เกือบไปทางแรงเลย ไม่อย่างนั้นเอ่อ ตัวแป้งเราจะกรอบ จะม้วนไม่ได้ เราต้องใช้ไฟแรงนะคะ ให้เขาสุก เราจะรู้ได้ยังไงว่าแป้งเขาได้แล้วนะคะ เนี่ย ข้างนี้เห็นไหมมีฟองขึ้นมา นูนขึ้นมาเรากลับได้เลยนะคะ กลับแป้งได้เลย โอเคได้แล้วทั้งสองด้าน นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้เห็นไหม มันจะมีป่องๆขึ้นมาค่ะ เนี่ย โอเคได้แล้ว เราก็เอาใส่ ถาดนะคะ แล้วก็ใช้ฝาปิดนะคะ เพื่อ แล้วก็ใช้ฝาปิดเพื่อ เก็บความชุ่มชื้นเขานะคะ
ฝากกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ